สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะมาติดตามข่าวกีฬากันนะคะ เชื่อว่าค่ำคืนนี้แฟนกีฬาชาวไทยมีความสุขแล้วก็นอนหลับฝันดีกันแน่นอนนะคะ เมื่อผลงานของทีมวอลเลย์บอลสาวไทยดีเหลือเกินค่ะ เอาชนะทีมจีนไปอย่างสุดมัน 3-2 เซตแล้วก็คว้าแชมป์เอเชียสมัยที่ 3 ได้สำเร็จค่ะ การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเอสโคล่าชิงชนะเลิศแห่งเอเชียครั้งที่ 22 ที่อาคารชาติชายฮอลล์สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา จังหวัดนครราชสีมาค่ะ เกมคู่ชิงชนะเลิศทีมสาวไทยอันดับ 14 ของโลกในเสื้อสีแดงแรงฤทธิ์เลยนะคะพบกับทีมจีนแชมป์เก่า 13 สมัย นี่เป็นการรีแมตช์รอบชิงปี 2009 ซึ่งทีมสาวไทยคว้าแชมป์สมัยแรก ผู้เล่น 6 คนแรกของไทยก็ประกอบไปด้วยพรพันธ์เกิดปราด ทัดดาวนึกแจ้ง อัชราพรคงยศ พิมพิชยากกรำ หัตถยาบำรุงสุข แล้วก็ชัชชุออนโมกศรี โดยมีปิยนุชแป้นน้อยกับสุภัตราไพโรจน์เป็นตัวรับอิสระค่ะ เซตแรกทีมไทยของเราอาศัยการตบทำคะแนนของอัชราพรคงยศและพิมพิชยากกรำชนะไปก่อน 25-21 เซต 2 ทีมสาวไทยขึ้นนำ 24-21 แต่ปิดเกมไม่ได้ค่ะ ถูกเกมเสิร์ฟของจีนเล่นงานทำให้จีนพลิกชนะ 27-25 เสมอกัน 1-1 มันแล้วค่ะ เซตที่ 3 ทีมไทยกลับมาเล่นได้ดีชนะกลับมาได้อีกครั้งค่ะ 25-19 ส่วนเซตที่ 4 ทีมจีนเองก็ไม่ยอมนะคะ ชนะได้บ้าง 25-20 เสมอกัน 2-2 เซตทีนี้โอ้โหใจตุ้มๆต่อมๆกันละค่ะ ต้องตัดสินแชมป์กันในเซตสุดท้าย และเป็นไทยที่ชนะไป 16-14 ทีมไทยของเราก็เฉือนชนะไป 3-2 เซตท่ามกลางความดีใจของแฟนๆในสนามมากกว่า 5,000 คน ไทยก็ชนะเลิศศึกชิงแชมป์เอเชียเป็นสมัยที่ 3 ต่อจากปี 2009 แล้วก็ 2013 ด้วยนะคะ นักกีฬาแล้วก็ทีมสตาฟโค้ชเองก็กอดกันดีใจหลั่งน้ำตาแห่งความยินดีที่ปลดล็อกคว้าแชมป์ได้สำเร็จนะคะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีมากๆ แล้วก็ขอบคุณที่ทำให้กองเชียร์มีความสุขเหลือเกินในค่ำคืนนี้ค่ะ ทีมไทยและทีมจีนนะคะ ได้สิทธิ์ไปแข่งขันศึกชิงแชมป์โลกในปี 2025 ค่ะ ไปดูอีกหนึ่งคู่นะคะที่แข่งขันกันในวันนี้ก็คือเป็นคู่ชิงอันดับที่ 3ทีมสาวญี่ปุ่นอันดับ 8 ของโลกและแชมป์เก่า 2 สมัยซ้อนในชุดสีแดงพบกับเวียดนามอันดับ 40 ของโลก ที่เข้ามาถึงรอบตัดเชือกศึกชิงแชมป์เอเชียเป็นครั้งแรกในรอบ 48 ปี โดยความสำคัญของเกมก็คือการชิงโควต้าสุดท้ายของเอเชียไปลุยศึกชิงแชมป์โลกในปี 2025 ต่อจากไทยและจีนนั่นเองค่ะ ผลปรากฏว่าทีมญี่ปุ่นเล่นแล้วก็มีอาการล้ามาจาก 2 แมตช์ก่อนหน้านี้นะคะทำให้มีปัญหาในเกมรุกอยู่บ้างบางจังหวะจนต้องมาเล่นกันถึงเซตที่ 5 ก่อนที่ทีมสาวญี่ปุ่นจะเอาชนะไปในที่สุด 3-2 เซตค่ะ 21-25 25-14 25-22 20-25 แล้วก็ 15-11 คว้าอันดับที่ 3 เอเชีย ขณะที่เวียดนามคว้าอันดับ 4 เอเชียเป็นครั้งแรก สรุปแล้วไทยได้แชมป์ จีนเป็นรองแชมป์ ญี่ปุ่นที่ 3 เวียดนามที่ 4 แล้วก็ต้องขอแสดงความยินดีอีกครั้งกับทีมชาติไทยของเราค่ะ